หนูจะเอา
เอาไม่ฆ่าแล้วเขาเอามาทิ้งเขาเขาก็จมน้ำตายแล้วไงมัน
ตีเข้ามาแล้วเนาะ
เออความตายมันเกิดจากจากที่เราทำมา เดี๋ยวผมบอกก่อน แล้วแล้วศพเห็นลงไปนี้นะทิ้งเรา แล้วตอนทิ้งไปเขาเสียชีวิตยัง
อ่า
ฮะ การนี้อะไรยังไง ฮะ
เขาก็ด่าหนู
เหตุมันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ย ทะเลาะ
เขาทะเลาะกันหนู
ทะเลาะหนูอายุประมาณเท่าไหร่คนที่คนที่เสียชีวิตเนี่ย
แก่แก่แล้วค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบ หกสิบ รถใครที่เราถีบลงไปเนี่ย ลงไปน้ำอ่ะนะ รถเขาด้วยถีบรถลงไปแต่ว่าเราเราเราทำร้ายร่างกายเขายังไง
เขามาตีหนูก็สู้
อ่ารู้แล้วโอเคตีกันเบื้องต้นเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ
ไม่ทำอะไรเขาไปคว้าเหล็กมาจะตีหนูหนูก็ฟาดเขาก่อน
อ่าหนูเอาอะไรเอาอะไรตีเราอะไรตี ชื่อเล่นชื่ออะไรเราอ่ะ หนุ้ยหนุ้ยเอาอะไรตี
เขาฟาด
เหล็กเหล็กตีเหล็กตีตรงไหน เหล็กตีตรงไหนตีตรงหัวแล้วไง ดูแล้วเขาแน่นิ่งสลบ
แค่นั้น
แค่นั้นตายเลยไหมตีตรงไหน ตีตรงไหน
ตีหน้าห้อง
ตีหน้าห้องที่ไหน ฮะ
ห้อง
ห้องเช่าอยู่แถวไหนครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปที่ห้องเช่าเดี๋ยวไปที่เกิดเหตุก่อนไปที่บ่อตอนที่เอามาเนี่ยเขาตายแล้ว เขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหม แล้วเราเป็นคนขับรถมาเอาศพมายังไงมาหน้ารถหรือหลังรถ เอาเอาเอาคล่อมไว้ด้านหน้า อะไรแล้วก็มาเจอบ่อ เจอบ่อก็เลย เจอบ่อแล้วไงต่อจอดรถแล้วไงต่อ
ไม่รู้ว่าหนูเห็นเขาเงียบไปผมจับ
เหรอ
จับเขาโยนโซ่
แล้วที่เอามาเนี่ยเพราะอะไรเห็นว่าเขาเสียชีวิตแล้วหรือไง
เสีย
ฮะ
หนูว่าเขาจะไปส่งโรงพยาบาลขึ้นไปทางนู้นนั่นแหละ
อ่าไม่รู้ละแต่ว่าเธอ เธอ เธอที่เธอ ดันเธอถีบเขาไปลงลงบ่อน้ำไปแล้วเขาตายแล้วตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วเอาอย่างนี้อ่าโอเคแค่นี้ก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวไปที่เกิดเหตุเดี๋ยวไปที่บ่อนะ นุ้ยเดี๋ยวไปที่บ่อ
เขาใส่วางรถมาครับ
ผู้หญิงไงผู้หญิง
วางรถมาเลยเหรอ
แล้วมาถึงนี่เขาก็ลากศพไปเลย
เราเห็นแล้วใช่ไหม
แต่ไม่กล้าลงไปช่วยเขา
ที่เขาไปทิ้งนี่ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิงตัวเล็กๆใช่
ผู้หญิงด้วยกันเหรอ
ประมาณโลนึงนะ
อืม
มาที่บ่อที่เอามาทิ้งเลยนะ
แล้วพี่เห็นตอนเขาลง ลงไปในสระเลยไหม
คือมาเห็นแต่เขาเอาลงไปแล้ว
ลากลงไปเลย
สิบล้อเห็นพอดี
เขาลากลงไปเลยเหรอ
เขากลับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
เขาขี่รถอะไรมาพี่
มอเตอร์ไซค์ครับไอเวฟร้อยยี่สิบห้า
เว็บแล้วตอนนี้เว็บรถมอไซค์เขาอยู่ไหนพี่เห็นไหม
ไม่เห็นเขาคงไปซ่อนแถวนู้นแหละต้องให้กู้ภัยเดินหา
แต่พี่เห็นเลยว่าเขาลาก
กลับไป
ลากศพ
นี่ลากแต่นี่ไปแล้ว แต่ไม่กล้าลงช่วยเขากลัวน้ำลึก
ไม่เป็นไร
ผมเลยวิ่งตามเข้าไป แต่ไม่ทันเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แต่เราไม่กล้าโดดลงไป
ไม่กล้ากลัว
แล้วตอนที่เขามานี่ สภาพผู้หญิงที่เขาลากมานี่ยังดิ้นยังอะไรไหม
ไม่ดิ้นก็นอนหมอบมาเฉยแต่เห็นเลือดที่หัว
เห็นเลือดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
แล้วเขาก็ลากขาลงเลย
จอดรถแล้วลากลงไปเลย